รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสีมาครีม ยาริสีดวงตราปลามังกร
อ้ายตายแล้วเจ้าสาวคนใหม่ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
อ้าว ทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะ เป็นเจ้าสาววันแรกอะมันจะต้องแบบว่าหน้าตาละลานิดนึงสิทำไมทำหน้าอมทุกข์อย่างนี้ล่ะจ๊ะ
โอ้ยแต่งงานวันแรกมันก็ดีอะนะ แต่พอถึงเวลาเข้าหอแค่นั้นแหละ เฮ้ย
อ้าวทำไมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ฉันนะไปสารภาพกับแฟน ว่าฉันนะเคยผ่านผู้ชายมาแล้ว
อู้ตายแค่ผ่านผู้ชายมาเรื่องแค่นี้เองอะประสบการณ์ล้วนๆทำไมเขารับไม่ได้หรอ
เขารับได้แล้วเขาก็ปลอบฉันด้วยนะเธอว่า ไม่เป็นไรหรอกแนน เพราะว่าเขาอะก็ผ่านผู้ชายมาแล้วเหมือนกัน
เออเห็นไหมเขาก็ผ่านผู้ชายมาแล้วเหมือนกัน ผ่านผู้ชายมาแล้วเหมือนกัน แสดงว่า ผัวเธอเป็นกะ กะ กระเทย ว้ายกระเทยเจออีกแล้ว กระเทยอีกแล้วเหรอ
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
ตีห้ามาถึงก็จวน
อ่าจ้ะ
คิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี
อ่า
ผู้ชายอะไรน่าหยิก
อ่า
จิกจิกน่ารักน่าตี ที่มาออดอ้อซอ
อ่า
ทำสนอมาก
จ้าจ้าจ้า
วันว่าคิดอยู่ว่างๆจะถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอนุบหนับหนุบหนับพอจับที ตกใจตื่นมาเสียงนี่
แว่
เสียดายจัง
ร้องด้วยร้องด้วย อ่า อะไรของมัน
เพราะไม่มีใครขัดเลย
ไม่มีเนื้อเลยมีแต่ท่าทาง
นี่ นี่ก็ นี่ก็ไม่รู้อะไรให้ไปเลิกกับผัวตัวเองตลอดเลย
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังเอาปรบมือ เอาพักผ่อนก่อนลูกพักก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่า
แม้อยู่ดีเป็นหมอให้มาเป็นนักร้องนะคะ
ก่อน เชิญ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 
นะคุณหมอ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ว่าไงครับว่าไงครับ
นี่ไอ้จอมไอ้อาบู ให้คุณหมอนั่งลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกสิไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย
Pick up pick up
Stand up
เอาไปขนใครอะคะ
บอกคาบูด้วยว่าเห็นผู้หญิงนะต้องลุก
อ่า
รู้อะไร ผู้หญิงเขาจะนั่งเราต้องลุกให้เขานั่ง และต่อไปนี้ เหมือนเจ้าภาพเลยนะวันนี้
ยังไง
เราเนี่ยนะเขาเลี้ยงส่งเราเนี่ยจะไม่ร้องสักเพลงแล้ว
เออผม
แหมผมก็ร้องเพลงไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยเป็นซะด้วยแต่เอ้าเพื่อพี่น้องชาวคุกเราก็จะร้อง แต่แต่อย่าเอาความไพเราะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองดูดวงตาเห็นขี้ตาของเธอมากมาย มันเป็นยังไงถึงเก็บไว้ให้รวมเป็นก้อน จะเอาไว้กินหรือยังไงแม่โฉมบังออนถ้าหิวแค่มาสองก้อนแล้วนอนดูดเล่นให้เด็กดูลา โธ่เอ๋ยไม่นึกเลยว่าเป็นไปได้จากกันไม่นานเท่าไหร่ใหญ่ จึงเพาะขี้ตา เพราะเอาออกขายหรือเอาไว้ศึกษาถ้าเขียนเป็นเล่มตำราคงจะขายได้ดี มันชวนอาเจียนชวนคลื่นเหียนจะจนท้องคลอน ยามกินยามนอนเห็นแต่ตาของเธอมีขี้ กินข้าวที่ไรแม้เจ็บใจกินไม่ได้สักที ไม่นึกว่าตัวเธอนี่หน้าตาดีๆอย่างเพาะขี้ตา แหมอายมากอายมาก
สุดยอดสุดยอด
อันนี้เป็นอัลบั้มชุดใหม่ Body Slam เหรอคะ
ครับ เดี๋ยวออกจากคุกไปก็อาจจะไปทำอัลบั้ม
เพลงใครอะเพลงใครคะ
แต่ง แต่งเองร้องเอง
ครับ
แล้วก็เก็บไว้ฟังเอง
ฟังกันเฉพาะลับๆด้วย
ขอบคุณคุณพิภพครับ
ขอบคุณ
โอ้โหเสียงดีมาก
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไร
อะ
ฮะ
ชื่อเพลงอะไรคะ
ขี้ตาของฉัน
ครับแค่ได้ยินชื่อก็จะอ้วก อ่ะต่อไป
อ่ะ
นี่มีความบันเทิงทางด้านเสียงเพลงแล้ว
มีแต่ความบันเทิงทางด้านเสียงเพลงแล้ว
ต่อไป
ต่อไปก็จะมีการแบบขบขันเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะนี่เป็นสัญญาณแห่งความสุขฉะนั้นเราจะมามอบความสุขให้กันด้วยเสียงหัวเราะขอเชิญทุกท่านมาสร้าง
เดี๋ยวก่อนครับ
อะไร
เออท่านผบครับขอฟ้องหน่อยเถอะครับ
เรื่องอะไรครับยืนขึ้น
ดูไอ้เสริมมันกินแตงโมสิครับ
ทำไมอ่ะ
แต่ละชิ้นมันกินอยู่แค่เนี้ยแล้วผมจะกินยังไงต่อล่ะครับ
โอ้อย่าว่าแต่แตงโมเลยครับด้วยเสริมมันเนี่ยมันกัดทุกอันเลยครับเนี่ย ยังไงไม่ไม่กินเป็นอันไป
ชอบกินเฉพาะข้างหน้า
ไอ้เสริมออกมาเลยออกมาเลย
เอามาเล่นตลกข้างหน้านี่
ประกาศหน่อยประกาศหน่อย
อ๋อนี่ สำราญเล่นด้วยใช่ไหม
อ่าลูกชายผมเล่นด้วยครับ
ก็วันนี้มาพบกับพวกเราชาวคุกเชิญหัวเราะนะครับ วันนี้จะมาจัดความสนุกความสำราญแต่ก่อนที่จะพบกับเสียงหัวเราะเรามาฟังงานเพลง วันนี้ขออนุญาตนำงานเพลงของครูสอนเพชรสอนสุพรรณมาขับร้องให้ฟังครับ
โอ้สุดยอดเลยชอบมาก
กับงานเพลงที่มีชื่อว่าเสียน้ำตาที่คาฟู
คาเฟ่
เป็นบทเพลงคล้ายๆของไวยพจน์เพชรพืช ไวยพัฒน์พัฒภพ ไวยพัฒน์พัฒพัฒน์ ไวยพจน์เพชรพจน์
เดี๋ยวเดี๋ยวมุกมึงนี่เมื่อไหร่จะนะอะไร
เป็นคนปูมุก เอาไปหนึ่งเม็ด
วันนี้หมดตัวแน่วันนี้หมดตัวแน่
แรงไม่ได้แบบไปไม่ต้องใช้
แต่การร้องนะครับ เราจะร้องใช้ไมค์ตัวเดียว แล้วก็ส่งไปทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ครับปัดทำไมเสื้อเพิ่งซักมา อ่ะเริ่มนะครับ
สามสี่
จะได้ร้อง
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน งานทางบ้านเป็นกรรมกร
อะไรอะ
เฮ้ยมันแกล้งกันนี่หว่า
แกล้งตรงไหน
ร้องต่ำขนาดนี้ฉันจะต่อเสียงได้ยังไง
เออ
มันต่ำไปเหรอ
เฮ้ย
ทำไมพี่
เอาสูงหน่อยดิ
สูงไป
สูงสูงขึ้นอีก
ขึ้นอีกทีหนึ่ง
แกล้งกันนี่หว่า
สามสี่
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่น เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ปิดเลย
ส่วนฉันได้งาน งานทางบ้านเป็นกรรมกร
เฮ้ยอะไรนี่มันแกล้งกันชัดๆนี่หว่า
แกล้งตรงไหนอะ
ร้องต่ำขนาดนี้ใครจะร้องได้แกล้งเอาเลยคุณต้อยตูมตาม
เอาสูงเลยโอ้เสียงเองสูงมากเลยนะ
โอ้ยสูงอันนี้หน่อยดิ
ไอ้สูงอีกสูงอีก
สูงอีกเหรอ
เออ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
สำราญสูง
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เอ้า
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ปิดเลยเติม
ส่วนฉัน งานทางบาร์เป็นจะโอ๊ย
อะไรอะไร
อะไร
ไม่ได้นะ
ฮะ
ไม่ได้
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 อ๋อเสียงไม่ได้
ไม่ได้เนื้อ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาของกินมาปาได้ไง
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโหเด้ง
อ่ะพวกเราปรบมือให้คณะตลกครับ แจกติ๊บด้วยครับแจกติ๊บด้วย
รวมรวมแจกรวม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยอาบูยาพิษที่ให้แฟนแกไปเอามามายัง
เอามาแล้วพี่ อย่างแรง กินปุ๊บตายปั๊บเลย
ฮะกินปุ๊บ
ตายปั๊บ
กินปั๊บ
ตายปุ๊บ
กินปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ตายปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่รอด
โอ้แหมเงินเยอะเงินทองขอบคุณมากครับโอ้นี่แจกเงิน
หมอไม่เอาหมอหมอรวยอยู่แล้วค่ะ
เชิญครับคุณพิภพ
เอาล่ะครับถึงจุดที่เราจะมาเปิดใจกันแล้วมาช่วยพูดที่เออเล่นไปอีกตัวนี้เออ
เพราะว่าวันนี้
เราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วในเรือนจำช่วยกันดิ
เพราะว่า
ในเรือนจำแห่งนี้นะเราอยู่กันมานานเรารู้จักกันมานาน
วันนี้เป็น
ความสัมพันธ์ของเราก็แนบแน่นทุกคนเนี่ยรู้กันหมด
ถ้ากูออกไปพูดไม่ใช่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมีคนชอบ
สองตัวเนี่ย ฮากว่าสี่ตัว
เชิญเชิญเชิญ ทำอะไรทำอะไรจะทำอะไร
ก็จะเชิญ คุณพิภพเนี่ยมาเปิดใจ
ความในใจ
มาพูดถึงความสัมพันธ์ที่มีต่อเพื่อนๆในเรือนจำไหนๆก็จะจากไปแล้ว ขอเชิญครับ
ปรบมือ เดี๋ยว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 อ้าวไอ้จอมเอาน้ำเนื้อมาเดี๋ยวจะได้ดื่มอวยพรเขาจะออกไปจากคุกแล้ว เอาไปให้คุณพิภพเขา
ขอบใจมาก
ดีมาก
มียาพิษเปล่า
เขาถามว่าเราเนี่ยเป็นมิตรกับเขาหรือเปล่า
อ๋อใช่
เป็นมิตรเป็นมิตรก็กล้ากินหน่อย
ได้เป็นเป็นมิตร
อ่าก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมคุกกัน ก็ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ เพราะว่าผมอยู่มานานนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ยังมีความรักผมครับครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะเขาจะกินก็ปล่อยเขากินดิตบอยู่นั่นแหละถ้าจะตบตบทีเดียวพอ
รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้จะได้พ้นโทษ
เฮ้ยเฮ้ย
ในที่สุด ฉันก็ล้างแค้นไอ้คนที่ฆ่าพ่อแม่ฉันสำเร็จ
เฮ้ย
จอมทำไมแกทำอย่างนี้
ไม่ทำได้ยังไงล่ะก็มันเป็นคนฆ่าพ่อแม่ฉัน
เฮ้ยฉันไปฆ่าพ่อแม่แกที่ไหน
เอาไม่ตายเหรอ
เกิดมาเนี่ยยุงสักตัวฉันยังไม่กล้าตบเลย เออ
แล้วไม่ใช่เขา
เขาจะตายได้ยังไงก็เพราะเขากินยาถอนพิษไว้แล้ว
ใช่
แต่ถ้าเกิดแกเอายาพิษให้เขากินแล้วเขาตายเนี่ยแกฆ่าคนผิด
นะ
ไม่ผิดคนหรอก เพราะว่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ฉันจะมีรอยโดนฟัน และอย่างเวลาพูดถึงคนที่ฆ่าพ่อแม่ฉันนะเขาจะต้องมีพิรุธสิริจัญญาตลอดเลย
พิรุธเฉย
นี่ไอ้จอมแกเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว หน้าของเจ้านายข้าที่มีรอยแผลอยู่เนี่ยเกิดจากการที่แกไปแอบดูคนอาบน้ำแล้วโดนสังกะสีบากแผล
อายเขา
และที่มีอาการมีพิรุธเวลาได้ยินคำว่าฆ่าเนี่ยเพราะเจ้านายข้าเนี่ย
ตกใจเลยตกใจเลย
ได้ยินคำว่าฆ่าไม่ได้พอได้ยินจะมีอาการตกใจเห็นไหมถ้าแกไม่เชื่อฉันจะพิสูจน์ให้ดูเจ้านาย ค่ารถมาทวงแล้ว แล้วค่าแท็กซี่ทำไมไม่จ่าย ค่าไฟ ค่าน้ำค่าโทรศัพท์
พอค่าเหนื่อย
ในเมื่อไม่ใช่เขาแล้วใครเป็นคนที่ฆ่าพ่อแม่ข้า
คนที่รู้ที่สุด ก็คือ
อะไรนะ
สงสัย
ใครนะ
สงสัย
ว่าใคร
สงสัยทำไม
ข้านี่แหละตัวจริง
ข้าอย่าพูดข้าสิ
อย่าพูด
ฉันนี่แหละตัวจริง
แกแล้วเป็นคนทำ
ใช่
แผลอยู่ไหน
มีครับแน่นอนแผลอยู่ด้านหลัง
ไหนดูดิ
นี่ไง
ยังไม่เห็นมีเลย
กลายเป็นแผลเป็น
พอละโลกพอละ
ทุกคนดู
ไม่อธิบายเดี๋ยวสงสัย ฉันจะเล่าความจริงแกฟังฉันเป็นเพื่อนกับพ่อแม่แก วันนั้นฉันไปยืมเงินพ่อแม่แกโดยเอาปืนไปจำนอง
นั่น โอ้แกแค้นที่พ่อแม่ฉันไม่ให้ยืมเงินแกเลยฆ่าพ่อแม่ฉันใช่ไหม
เปล่าพ่อแม่แกให้
อ่าแต่แกฆ่ากับพ่อแม่ฉันทำไมฮะเพราะว่าแกฆ่าเพื่อจะหนีหนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ฉันเอาปืนไปจำนองแต่พ่อแม่แกกลัวว่าปืนจะเป็นปืนปลอมเขาให้ฉันลองฉันก็เลยยิง
ยิงพ่อแม่ฉันตาย
ยิงปิ๊บ
เกี่ยวอะไร
ปิ๊บมันเสียงดังเกินไปพ่อแม่แกหัวใจวายตายทั้งคู่ฉันเลยต้องติดคุกข้อหาทำคนตกใจตายโดยประมาท
แสดงว่าพ่อแม่ฉันตายเพราะตกกระจายเสียงปี๊บ
ใจสอบไปเอง
ทีนี้แกก็รู้แล้วใช่ไหมไม่มีใครฆ่าพ่อแม่แกเลยเข้าใจหรือยัง
ใช่
ฮะ
แล้วเนี่ยเขาก็ติดคุกพอเขาพ้นโทษเขาก็ไม่รู้จะไปไหนเขาเลยมาสมัครเป็นผู้คุมที่นี่แหละ
ใช่และอย่างติดคุกแล้วมันเลิกไม่ได้ด้วยก็เลยต้องติดต่อไป
มันไปทำกระบอกละ
ติดเหล้าติดยา
ดาลิง
โอ้โหที่รักจ๋ามาแล้วมาแล้วครับที่รักมายังทำไมไม่แอบมาล่ะ
เฮ้ยนี่ไม่อยากจะคุยตอนนี้จะเข้ามาในคุกไม่ต้องแอบเข้า
มาแล้ว
เฮ้ยแล้วก็จะมาพาพวกเราหนีไปใช่ไหม
ไม่ต้องหนีตอนนี้นะฉันได้สิทธิ์ไม่ต้องแอบเข้ามาแต่มีสิทธิ์เดินเข้ามาในนี้ได้อย่างถูกต้อง
งั้นก็รู้ทางออกทางหนีทีได้แล้วสิ
รู้สินี่จำได้เปล่าไอ้ยาพิษที่ให้ไปซื้ออ่ะเออไปซื้อให้ไงรู้ไหมโดนจับ
โดนจับมาอยู่ในนี้
ใช่
เละใช่นะเธอ
แยกคุกแยกขังแยกขังแยก
อุตส่าห์ทำเรื่องมาอยู่นี่แยกทำไมเขาอยากอยู่ตรงนี้
เสี่ยงด้วยใจ
ก็ที่รักเขาอยู่นี่ไง ก็ไม่ต้องหนีแล้วนะเอางี้อย่าพ้นโทษแหละแล้วฉันจะพาแกหนีไปอีกทีนึงเนาะ
เออพอดีฉันคงออกก่อนที่แกพ้นโทษนั่นแหละ
อุ้ยแต่น่าเสียดายจำได้ไหมไอ้ช้อนที่ฉันใช้ขุดอุโมงค์ที่จะพาพวกเราหนีอ่ะโอ้อีกสองนิ้วจะถึงคุกอยู่แล้ว
ขุดตั้งแต่ยี่สิบกิโลมาอีกสองนิ้วถึงคุก
นิดเดียว
กลับไปขุดอีกสองทีเราก็หนีได้แล้วสิ
อุ้ยตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมล่ะ
กทมเขาขอเอาคืนเนี่ยไปทำรถไฟฟ้าใต้ดิน
พี่พบเชิญครับ
ลาลาทุกคนละครับลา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์รับโทรศัพท์ที่โทรศัพท์เข้า
ฮัลโหล ครับท่านผบครับ
ครับ
โทรศัพท์จากหน่วยกลางครับ
ของผมเหรอ
ครับ
อ่าโอเค
เอาไม่ต้องลุกครับไม่ต้องลุกครับเดี๋ยวเอาไปให้ครับ
โอ้ผมบริการไหนๆผมก็จะออกจากคุกแล้ว
ได้ได้ได้
ลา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 แล้วครับลาทุกคนนะครับลา
ฮัลโหล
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 ครับผม
ครับ
ครับ
จากไหนเนี่ย
จากที่คุกครับ
อยู่คุกไหนอ่ะ เขตสองเขตสาม
ใต้ครับหน่วยกลางหน่วยหน่วยใต้ครับ
เหรอ
ครับ
อีกนานไหม
อีกไม่นาน
อีกนานไหม
อีกนานไหมกว่าจะรู้ว่าเล่นมุกผิดกันเนี่ยฮะ เรื่องอะไร
เอามานี่
โทรศัพท์บ้านทำไมไม่มีสายอะเป็นบุญ
อะไรสาย
ฮัลโหลครับผมอุ๊ยเงียบเงียบเงียบ
เออเงียบเงียบ
ผบส่วนกลางโทรมายังอยู่ครับครับผมยังอยู่ยังอยู่ใกล้ไป ยังอยู่ครับยังไม่ได้ปล่อย เอาจริงเหรอฮะเอาตายแล้ว ครับครับไม่เป็นไรครับโอเคฮะดำเนินการเลยโอเคพี่พบพี่พบ ถึงเวลาแล้วพี่พบ
ไหนเดี๋ยว
ไปไหนอะ
พี่พบพี่พบ พี่พบมาถึงเวลาแล้วเร็ว
ผมรู้ตัวครับผมผมไปเก็บกระเป๋าก่อนเลยครับ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
พี่พบจะออกจำลา
ไม่ต้องลาไม่ต้องลาเพราะว่าพี่พบต้องอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
ทำไม
ผบส่วนกลางเขตหกเขาโทรมาเขาบอกว่า
โทรถามผบที่เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
ไม่เข้าใจผิดเขาบอกว่าชื่อพี่ภพแต่ว่าไม่ใช่พี่ภพในเขตสามของเราเป็นพี่ภพอีกเขตหนึ่งเป็นเขตหกแสดงว่าผิดตัว
ไม่ได้ออกไปแล้วใช่ไหม
คุณไม่ได้ออกไปไหนคุณยังอยู่ที่นี่กับพวกเราเหมือนเดิม
เฮ้
ขอต้อนรับคุณกลับบ้านเหมือนเดิม
งั้นก็ฉลองต้อนรับกลับแล้วละกัน เออสนุกสนานกันได้ไม่เป็นไร
เอาพวกเรา